ผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ด้วยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับสมาคมผู้ส่งออกข้าวแห่งประเทศไทย จะให้มีการประกวดข้าวหอมมะลิของประเทศไทยปีการเพาะปลูก สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นครั้งที่ สามสิบสอง นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกร สถาบันเกษตรกร ได้พัฒนาคุณภาพข้าวหอมมะลิให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค ทั้งตลาดภายในประเทศและตลาดต่างประเทศ ซึ่งเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรและเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศต่อไป จังหวัดพะเยาโดยสำนักงานการค้าภายในจังหวัดพะเยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งทางราชการและภาคเอกชนนะครับ จึงได้จัดประกวดข้าวหอมมะลิของจังหวัดพะเยาขึ้น โดยมีเกษตรกรส่งข้าวเข้าประกวด ทั้งหมด สิบสอง รายนะครับ แยกเป็นเกษตรกรรายบุคคล สิบเอ็ด ราย ประเภทกลุ่มเกษตรกร หนึ่ง ราย และคณะกรรมการ ได้ตัดสินผลการประกวดเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา ในโอกาสนี้ ผมจึงขอ นำผู้ชนะการประกวดข้าวหอมมะลิของจังหวัดพะเยาทั้ง สิบสอง ราย เข้ารับรางวัลพร้อมใบประกาศเกียรติคุณจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ดังต่อไปนี้ ประเภทเกษตรกรรายบุคคล รางวัลชนะเลิศ นายประเสริฐวงชัยจากอำเภอภูกำยาว เงินรางวัล ห้าพัน บาท พร้อมประกาศเกียรติคุณครับ รองชนะเลิศลำดับที่หนึ่ง นายสมศักดิ์ฟักแก้ว จากอำเภอภูกำยาว เงินรางวัล สี่พัน บาท พร้อมประกาศเกียรติคุณเช่นเดียวกันครับ นะ รองสมศักดิ์ รองชนะเลิศลำดับที่สองนะครับ นายนิรันดร์ใจหาญจากอำเภอภูซาง เงินรางวัล สามพัน บาท และประกาศเกียรติคุณครับ รางวัลชมเชยอีกแปดรางวัลนะครับ หนึ่งนายเงินสุธรรมมาจากอำเภอภูซาง เงินรางวัล หนึ่งพัน บาท และประกาศเกียรติคุณครับ นายศรีดวงดีจากอำเภอเมือง เงินรางวัล หนึ่งพัน บาท และประกาศเกียรติคุณครับ นายพุทธิพงษ์ดวงดีจาก อำเภอเมือง เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทและประกาศเกียรติคุณครับ นายวิรศักดิ์สาใจจากอำเภอภูซางครับ เงิน หนึ่งพัน บาทและประกาศเกียรติคุณ นางศรีวันทิปะจากอำเภอภูซาง เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทและประกาศเกียรติคุณครับ นายไพรัตน์รับบำรุงจากอำเภอเมือง เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทและประกาศเกียรติคุณครับ นางณัฐนันท์โรจนศักดาพันธ์ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทและประกาศเกียรติคุณ รางวัลชมเชยสุดท้ายนะครับ นายวิชาญชัยแก้ว อำเภอเมืองครับ เงินรางวัล หนึ่งพัน
วิ
บาทและประกาศ เกียรติคุณ
P I Y A S A K R จุด O R จุด O นะครับ แล้วก็ M เก้าเก้าหกแปดหนึ่งแปด หก โอเค
ต่อไปเป็นประเภทกลุ่มเกษตรกรนะครับ รางวัลชนะเลิศเป็นศูนย์ข้าวชุมชนตำบลดงเจน อำเภอภูกำยาวครับ เงินรางวัล หกพัน บาทและประกาศเกียรติคุณครับ ขอเชิญสมาชิกศูนย์ข้าวเข้า
จุดนะยี่สิบวิยู เจ็ดสามสองจุดแปดศูนย์ ครับ
ซึ่ง ชนะเลิศทั้งข้าวที่ชนะทั้งหมดจังหวัด
ยี่สิบจุดแปด
ก็จะส่งเข้าประกวดในระดับประเทศต่อไปนะครับ
ตัวที่
ลำดับต่อไปใครขอความกรุณาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวแสดงความยินดีและถ่ายรูปร่วมกับผู้ชนะการประกวดขอขอบคุณครับ
พื้นดินศูนย์ทัศนวิสัยสี่ เอ่อเมฆศูนย์ เอ่อวางหัวชื่อ โอเคครับ ครับผมครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ ครับครับ